สวัสดีครับเพื่อนๆน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับวันนี้มีสินค้าใหม่นะครับ เป็นมีดคัตติ้งเหล็กต้านสนิมทางบริษัทเพิ่งส่งมาถึงผมนะครับ จำนวนสิบเล่ม มาเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นแบบไหนเคยนำมาแบ่งให้เพื่อนๆอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ นี่มาพร้อมซองหนังด้วยครับก็ราคาเดิมครับราคา หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับด้ามจับสวยเลยครับเป็นด้ามจับรวมกันมาครับมีไม้พยุงไม้ชิงชันไม้ประดู่รวมๆกันมาครับ นี่เดี๋ยวมาดู ภายใน นี่ซองหนังก่อน สวยมาก สวยจริงๆซองหนัง อืมเหมือนหนังเข็มขัดไหมครับ หนังแท้ นี่แค่บ้านเรานี่ก็สี่ห้าร้อยในเฉพาะซองนะครับแต่นี้เพื่อนๆได้มีดด้วย ได้มีดต้านสนิมด้วยนะครับราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเอง ดูครับเนี่ยเขากันคมมีดมาให้ด้วย นี่ครับ เป็นมีดคัตติ้ง นี่ เหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า คาร์บอนปานกลาง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโครเมียมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเลยนะครับชุบเตาอุณหภูมิความแข็งอยู่ที่ หกสิบ ร็อกเวล ความยาวของใบมีด อยู่ที่ แปด นิ้วครึ่ง แปด นิ้วครึ่งกำลังดีเลยครับ ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับซัดเข้าไปเต็มที่เลย ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว สันหนา สันหนา ห้าจุดห้า มิลอีกนิดเดียวจะหกครับอีกนิดเดียวจะหกมิล ดูการแต่งลูกเล่นเขาสวยงามมากนี่ด้ามจับดูครับ สวยมากครับไม้ชิงชัน ดูครับ อ่า ท้ายด้ามเป็นรูร้อยเชือกให้ตรงนี้ก็ได้ครับรูร้อยเชือกนะ แล้วก็ทุบของแข็งได้ด้วยท้ายด้าม นี่ท้ายด้ามทุบของแข็งได้ด้วย แม่ สวยงามมากๆครับ เนี่ย เพื่อนๆท่านใดต้องการมีใช้งาน นะครับใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ตัวนี้ทดสอบ ไอ้คมมีดฟันตะปูได้เลยนะครับเนี่ยฟันตะปูได้เลย อ่า ราคาหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ พร้อมซองหนังครับ เป็นซองแบบเปิดหลัง เนี่ยเปิดหลัง นี่ครับ สวยมากๆอ่าใครสนใจนะครับมีดพร้อมซองนะครับเหล็กต้านสนิมด้วย หกร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ